ประเทศอินเดีย บ้านเกิดของพระพุทธเจ้านะ ศรัทธาเขาไม่มั่นพอพอพอพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปพศพัน เจ็ดร้อยเนี่ยหมด ทีนี้ผมจะเห็นยกตัวอย่างให้เห็นศรัทธาที่ที่มันมั่นคงเนี่ย ประเทศศรีลังกา ประเทศศรีลังกาตกเป็นเมืองขึ้น ของโปรตุเกสของฮอลันดาของอังกฤษ รวมกันแล้วสี่ร้อยสี่สิบแปดปี ประเทศเหล่านี้ถือศาสนาคริสต์หมดมา ปกครองพยายามทุกรูปแบบที่จะกลืน กลืนได้แม้แต่พระเจ้าแผ่นดิน มาถึงยุคของอังกฤษนี้ทั้งเอาเงินจ้าง ผู้ใดบวช ถ้าสึกไปสมัครงาน ในบริษัทอังกฤษจะรับทันที แต่ถ้าเข้ารีดกับเขา ให้เงินเดือนมากกว่าคนอื่นสามเท่า นี่วิธีหนึ่งที่โดด ปรากฏว่าพวกที่ไม่มีศรัทธา ที่เรียนจบสูงๆนี่สึกออกไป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 ไปเข้ารีดถือศาสนาคริสต์ วัดก็ล้างลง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 หมด พระเจ้าแผ่นดินก็เข้ารีดหมดแล้วทีเนี้ย เหลือคนจริงอยู่ที่มีศรัทธาจริงๆหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่เอา สามเณรสรณังกรเป็นเณรนะ ระดับพระมหาเถระนี่ล้มละลายหมดแล้ว วัดก็หมด สามเณรสรณังกรนี่ได้แต่บาตรกับกลดไม่มีวัดก็อยู่ตามป่าตามละแวกบ้าน ยอมตายหัวเด็ดตีนขาด ตายบูชาพระรัตนตรัย จะให้กี่แสนล้านก็ไม่เอาสามเณรนี่ถนัดในการทำความเพียร เพราะการที่เรามานั่งทำความเพียรมันต้องใช้ศรัทธาความมั่นใจ ใช้ศีลข่มใจ ใช้จาคะปลดปล่อยใจจากอารมณ์อยากลุกอยากไปอยากมามันต้องสลัดอยู่อย่างนั้น อันนี้มันระดมธรรมอย่างเต็มที่เลย ระดมพลังงานแห่งธรรมสี่อันที่มาทำอย่างนี้ เพราะนั้นไม่แน่เหมือนกันนะบางคนบวชนานๆ จนเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณบวชแต่ไม่ได้ระดมหลักธรรมอันนี้มาใช้ อยู่ดีกินดี บ่เอิด สกินหยังเจ้าฟ้าเจ้าคุณบาดขันให้ไม่เฮ็ดจังเฮาว่ามันจะล่าสิกสมบัติเนี่ย เพราะศรัทธายังไม่กล้าพอเนี่ยอาจจะเสร็จ สามเณรสรณังกรไม่ยอม จนพระเจ้าแผ่นดิน สั่งให้ทหารเนี่ยออกไปหาตรวจ ตามบ้านตามหัวเมืองต่างๆมาหมดแน่หรืออย่างพระสงฆ์องค์เจ้าเราเนี่ย เพราะประชาชนไม่ได้เห็นพระอีกแล้วสึกหมดแล้วไปไปก็ไปพบที่เมืองแคนดี้ เมืองเสวัฒนนครเมืองแคนดี้ที่เมืองมีมีพระธาตุ พระธาตุเขี้ยวแก้ว ในช่วงนั้นพวก พวกฝรั่งนี่มันรุนแรงนะ พวกฝรั่งนี่รุนแรงต้องการจะไปเอาพระทันตธาตุ เขี้ยวของพระพุทธเจ้า ธาตุเขี้ยวแก้วนะ ไปบังคับให้เอามาให้มัน สามเณรสรณังกรเนี่ยฉลาดพอสมควร ไปบอกพวกพวกเฝ้านะ แกรู้ว่าเขาจะต้องการเอา เอาเขี้ยวเนี่ย แกบอกว่าไม่นานนะเขี้ยวเนี่ยเขาจะมาเอา เขาจะเอาไปทำลายเขาบอกว่าชาวพุทธมากราบแต่เขี้ยวพระพุทธเจ้าตรงเนี้ย สามเณรสรณังกรบอกไปทำเขี้ยวปลอมมาอันนึง เอามาใส่ไว้เขี้ยวจริงจะรักษา เสร็จแล้วมันก็ใช้อำนาจบังคับก็ต้องเอาเขี้ยวให้เขาเขาเอามาตำ เอาเขี้ยวพุทธเจ้ามาตำใส่ครก แล้วเขาก็ถ่ายรูปทำเป็นสแตมป์สแตมป์ฝรั่งตำเขี้ยวพระพุทธเจ้าทิ้ง แปลว่าชัยชนะมีโค่นทั้งหมดพุทธศาสนาหมดแล้วแม้แต่เขี้ยวของพระพุทธเจ้าก็ถูกทำลายแล้วแต่ความจริงยังอยู่นั่นเป็นเขี้ยวปลอม สุดท้ายสามเณรสรณังกรเนี่ยแกไปเที่ยวหาตำรา ตามบ้านผู้เฒ่า ตำราใบลานเอามาอ่านเอามาค้นเพราะในวัดเนี่ยเขาเผาทิ้งหมดแล้วเขาเขาเขาทิ้งหมดเลย เขาต้องการโค่นไม่ให้เหลือซากเลย ถึงพระเจ้าสิริราชสิงหะ ในช่วงนั้นมีพวกทหารไปบอกว่ายังไม่หมด ยังมีอยู่พระเป็นเรื่องแปลกประหลาดว่าว่าพระไม่หมด ถูกปกครองมาสี่ร้อยกว่าปียังมีพระอยู่อยู่ได้อย่างไร มีเยอะไหมมีประมาณสักสิบกว่ารูป ความจริงไม่ใช่พระเณร เณรสรณังกรอายุหกสิบปี บวชเป็นพระไม่ได้ เพราะพระสึกไปเข้าศาสนาคริสต์หมดไม่มีใครเป็นอุปัชฌาย์ แกก็บวชคนอื่น ให้เป็นเณรเหมือนกัน พอพระเจ้าแผ่นดินมาสั่งคนมาตามแกบอกว่า ผมจะไปนะท่านทั้งหลายอยู่ตรงนี้ ผมจะไปเอง ท่านทั้งหลายไม่ต้องเดือดร้อนให้ผมเดือดร้อนคนเดียว ไปถึงแกก็ไปพบพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าสิริราชสิงหะก็ถามความเป็นมาเป็นอยู่อย่างไรทำไมจึงไม่สึก เขาเข้ารีดกันหมดแล้วบ้านนี้เมืองนี้ไม่มีผู้แกก็แสดงทำให้ฟัง เล่าเรื่องพุทธศาสนาเข้ามาสู่เกาะลังกาพ่อแม่บรรพบุรุษหลายชั่วคนหลายชั่วราชธานี อาตมายังรักษายังหวงแหนนึกถึงเกียรติของชาวสิงหลเรา แสดงหลักธรรมที่เป็นแก่นเป็นสารให้ฟังพระเจ้าสิริราชสิงหะกลับใจมานับถือศาสนาพุทธ หลังจากนั้นประกาศปลดแอกจากศาสนาคริสต์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เชิญสามเณรสรณังกรเป็นสังฆราช สามเณรบอกว่าเป็นไม่ได้เพราะว่าอาตมาไม่ใช่พระเป็นเณร ตกใจว่าเป็นเณรเท่าขนาดนี้อยู่ไม่ได้ยังไงทำไมไม่บวชพระบวชไม่ได้ไม่มีอุปัชฌาย์ งั้นทำยังไงจะบวชได้ต้องไปเอาอุปัชฌาย์มา มาเอาอุปัชฌาย์กรุงศรีอยุธยาเราเนี่ยไป สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ จึงมีพระมีเณรใหม่ เอาพระอุปัชฌาย์พระอุบาลีคุณูปมาจารย์กับพวกไปสิบเอ็ดองค์ เดินทางด้วยเรือไปสีไปศรีลังกา ชาวลังกาโกนผมคอยเป็นหมื่นๆ เป็นหน้า บวชติดต่อมาเท่าทุกวันเนี่ย เนี่ย คนเดียวที่แกมีศรัทธาที่เป็นอาจาระ ศรัทธาไม่หวั่นไหวนอกนั้นหมดแล้วพระเถระก็สึกไปหมดแล้วจะรักษาศาสนาไว้ได้ก็ด้วยศรัทธาชนิดนี้ จะเข้าถึงธรรมก็ด้วยศรัทธาชนิดนี้เป็นก็เป็นตายก็ตายถ้าปฏิบัติแล้วอดทนจนถึงที่สุดจนไม่ต้องทน มันอาศัยศรัทธานะ ไม่ใช่ลมๆแรงๆการทำอย่างนี้ต้องอาศัยการมั่นใจว่าทำนี่ถูกต้องแล้วดีงามแล้วทำตามหลักที่พระธรรมคำสั่งสอนครูบาอาจารย์ท่านก็ทำมา หลาย ชั่วบรรพบุรุษเราแม้เราเองเราก็ต้องทำอย่างนี้เชื่อมั่นว่าจะมีผล หลังจากนั้นต้องเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติหน้ามีก็ควบคุม รักษาศีล รักษาศีลจนศีลรักษาเรา